จะเจอไอ้แจ้ง
ช่วยกันที่มา
จัดแจงแต่งกายเออมีได้ช้า
ฝากด้วยนะลูกนะเฮ้ย
กันที่มา
อันตัวเราจะมุ่งหน้าเออหาช้าไม่เออ
เป็นห่วงกันที่มาแล้วเกินถ้าเจอไอ้แจ้งโดนไอ้แจ้งลวนลามแน่เลยแม่
เออเอยไม่รอรีรำไรเออตั้งใจว่าจะไปตามกันที่มาเออข้าประยง
ด้วยความเป็นห่วงเจ้าประยง
ไปแล้วเพื่อน
หมายติดตามไปดูกันที่มาครับท่านผู้ชมครับเพราะ ศิษย์ครูทากับสำนักครูเรืองไม่ถูกกัน
ลำอีกแล้ว
รับชมการเล่นรำในชุดนุ่งผ้าตั้งท่าเชิดเป็นการเล่นรำแบบโบราณครับ
ครับผม
พระเอกนฤพลจะคนอนุรักษ์ไว้ทางด้านการรำและการร้องตามแบบฉบับของพระเอกนกรพรเทพพรทวีฝากกันด้วยช่วยกันเชียร์ครับทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวี
ต้องรีบไปช่วยกันที่มาด้วยแม่ถ้าเจอไอ้แจ้งนะ เสร็จไอ้แจ้งแน่เลย แต่กลัวไม่ต้องรีบแล้วล่ะป่านนี้กันที่มากางเกงในไม่ขาดหมดแล้วมั้ง มัวแต่ลำอยู่นั่นน่ะ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณคุณแม่แม่ด้วยนะครับผมวันนี้ซื้อกะหรี่ปั๊บมาฝากน้องวอนด้วยขอบพระคุณครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ตังด้วยครับผมขอบคุณแม่นครชัยศรีขอบพระคุณทุกท่านเลยที่มาเป็นกำลัง กำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับนฤพลพรทวีนะแม่ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะแม่นะ เร็วเสีย ขอบพระคุณน้อง รูปร้านน้องแป้งนะแม่ใครจะสั่งทำทำได้นะแม่ขอบพระคุณมากเลย รีบไปเถอะเป็นห่วงกันที่มา